67 67 67 67 67 67 67 67 6 6 67ด7 67 67เ ติดเกมตัวสุดท้ายมาแเดงให้ขายหน่อิมันอยู่ได้เหรอเดืยดร้อยมาพี่ิดปิดตัวแมน คนเร็มแรงไปตัวแม่เน่มากินน้ำเนี่ยกินป่าอันที่โอ้โหโอ้เจ้สองโตตระหนแม่นที่ปุ๊บข้าวเบืองนะก็ป่าปลาซิวสบายดีน้ำแรงเนาะมุนีมาเลาะป่าติดจักจั่น มานขนาดเน,น,น,นาะยังไ่ได้จากโต้เหดดน็นเนาะกระตุกเป่ามาพร้อมกันทั้งนั้นได้เป็นชิปเลยติดบกลเนาะตินบ้านตินบ้านทางนั้นเป็นเฮือนเฮือนชาวบ้านโอ้อยู่กกกิกเนาะ ช่วยไลย,ยูกุกจิกเด้อยจักกจันนี่ตอนนี้ทั้งบ่วงคลองอนนันกับป้อมกับอนาติจักจันพร้อมตอคมคมนคำคำนาอเวลาสี่โมงแรงมาทดลองบังมือทอิด มือทับอิดของปีซื้อตั้งมากก็เศร้าฟันกีบสองหมื่นกีบเห็นอีกเลยคือมันแท้เมืลยจับช่วงก้นเลยะมามันไม่มีนเลยเป็นบุได้ยอนไม่มี เดี่ยววูบินเลยแมงอีเห็นเนาะแล้วแรงนะแต่แรงกกกิกกกกิกสุไลมันอยู่กกกิกเด้อถ้าผู้ใดใชาติดจักกันทมันเหลงเสกกกกิ๊กหลดโอ้เห็นเล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ย ติดลองเบิ่อนกันเห็นแล้วตัวหนึ่งโอ้ย,ม,ยอมันหายบอดมันหล่นเลยนะโอปังเห็นยังไงเโอ้โหต่างมูเลยนะทอแปบ๊บ ว้ยเกือบเลยที่บินเลยเออถึกเลยไหนล่ะโตสมิดนี่ตัวสม,นม,นม,นมนันมันมันมันอยนนียตั้งมัด ตัย่อมโอ้เลยลายชันมันงม้งทกชันมันน้งลึกๆก็เหมอนหาสิบตัวลายแล้วคืนโอ้คันคายก็ได้นนะ่ <laughs> เพราะว่าเขาขายอยู่ตลาดอันสามสิบตต่อ้า 1, พันกีบถ้าว่าเขาได้หกสิบตก็ได้สี่สิบพันกะีบเนาะลายเป็น Nghe đây đây. Còn mất sao thôi. Mình lông rồi đó. Thứ bôn xuống mà này to không mày bồ thân đây khổ coi lại phú nhiều hơn mày hả? nên lấy cũng bị ổn ha <laughs> <laughs> à, Đâu ha mình, mình chỉ tô rồi rồi mình hay mình thích đìn xài mình tổ cục thì nó mình dù nè ก็อ่อนแห้งเลยคุ้งแล้วลมจะดีพอแปบ๊บแล้วมันยังอ่อนนะครับทอแปบ๊บเอาตะกงเดียวเดี๋ยวพอเลยถ้ามีไม้ยาวๆแข็งๆโอ้ยเหนียวมันเฮ้ยอ,อันนี้เป็นตัวผูเ้าะ ทำ <c oughs> บนห้องแล้วมันเป็นครูเนาะหักใหม่ยังมาต่อไม่ไรบ้างไม่น,มมนด้พห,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 หักใหม่มาต่อ อ่ากับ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 บัดเนี่ยผ่านไปสมามชั่วโมงพูัตะเวนตกตินเลยเนะี่ยตตวสุดถ่ายตตวสุดถ่ายปิดบ่ปิดปิดปิดเกมตตวสุดถ่ายวนาะเดี๋ยวให้ขายดี màn gì đây à, này lọ mưa hết hết mưa mưa hết lọ mưa lọ mưa hết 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 phi thịt hết này hết mè hết lem lem เห็นเองเลยคำประได้เห็นเนาะมันยังนอนคำบักเอากขึ้นก็ได้อยู่แถวโกกิกบังบังสลุบสลุบได้ยั่บ่ให้ท่านผู้ชมบังเน่ได้หลายทำได้เก็บตั้งเขา โบกตัดลกกกใช่เด้เเดียวตีตังในมดแล้ปิดออกตัดไปมาอ้ตัวตวแมนเลยตัวนี้ประมาณเจ็ดสิตัวประมาณ<อ>สามสิบ้ อ่อก็พอได้แก่แล้วมาติดตะจันทร์มาเนะี่ยพอได้กินแรงเนาะถ้าว่าช,ชื่อก็ได้อยู่ที่ตลาดคนขายชามสามสิบตต่อเช้าพันกี่แต่โมนี้เขามาทดลองติดเองเนาะติดเองกินเองเขาบ่ได้ขายติดมากินเนาะอ่อสำหรับการถ่ายคลิปหาติดตะจันทร์มาเนะี่ยกา ชิปปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจคือทีท่เขาเบิงแต่ต้นจนจบเนาะสบายดีมือนาพอกันไหม